สวัสดีครับ ตามที่สัญญากันไว้ครับ ก็ที่เกมบอกกับผมเมื่อคืนว่า เราจะทำรีวิวสายเก่งนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสายเก่งของผมเองครับ ก็เริ่มกันเลยดีกว่า มาดูกันครับ สายเก่งของผมนะครับ มีดังนี้ครับ เป็นแบบเฮดไทครับนี้ทุกคนคงมีกันอยู่นะครับ เดี๋ยวขอโทษนะครับ ซึ่งอันเนี้ยคือมีกระเป๋าเมดิกด้วย ดูมาไม้ดูครับ กระเป๋าเมดิกนี่ก็ จัดหามากับเจ้าเดิมครับ ก็คือเพื่อนผมเองครับ คือพ่อค้าชาวเวียดนามใต้ คือ ที่รู้จักกันนะครับ ลุงครับคุณลุง กระเพาะหมูก็จัดหามาจากร้านจากพ่อค้าชาวเวียดนามใต้เช่นเดิมครับ สภาพก็ 80% ราคาก็ 1xx ครับ ได้มาราคาไม่สูง กระติกน้ำไนล่อนครับ ตัวนี้ก็ได้มาจากสัตหีบครับ กระเป๋าแม็กอันนี้ครับกระเป๋าซองศูนย์เป็นแบบหนังคางคกครับ2 ใบครับ ซองปืนพกลูกโม่ ครับ เข็มขัด หัวตะปู ครับผม สำหรับซองเข็มทิศนี่พอดีผมขายเพื่อนต่อไปแล้วก็เลย ไม่ได้มารีวิวให้ดูกัน โอเคครับรีวิวนี้ก็จบลงแค่นี้อยากก็ให้แต่ละคนถ่ายสายเก่งมาดูครับว่าแต่ละคนเนี่ย ใช้กันบ้างสวัสดีครับ